อันนั้นเริ่มมาเฮ็ด กำพอกกำแพงเริ่มเฮ็ดประตูโค้งนี่ละ
ครับ
มีพระมาอยู่
ครับผม
เป็นวัดนั่นละ
ครับ ครับ
เลย ก็เจ้าก็เลยเฮ็ดถนนอ้อมซะเป็นวงเวียนซะว่าซั่น
อ๋อครับเป็นวงเวียนเนาะก็เลยเป็นจุดไข่แดงซะมองนี้
เออ
ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยครับ ผมขออนุญาตถ่ายภาพร่วม
เอาเลย
ครับครับ ผู้เฒ่าพาเที่ยวเดินทางมาถึงวัดปรางค์กู่นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอฆ้องชัยแห่งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะเข้ามาดูรายละเอียดกันว่าที่ภายในบริเวณวัดปรางค์กู่แห่งนี้มีของดีอะไรบ้างนะครับจะพาคุณผู้ชมไปชมโดยรอบๆกัน เชิญครับ ตรงนี้คือประตูโขงนะครับที่เชื่อมออกมาจากตัวหมู่บ้านกุดค้องถนนตรงออกมาแล้วก็เข้าสู่ประตูวัดเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอเอากับ หอระฆังเป็นแห่งแรกนะครับแล้วก็ตรงเข้ามา ครับขออนุญาตหลวงตาท่านจอดรถที่มุมนี้นะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆผ่านมาตรงนี้คือศูนย์กลางของวัดปรางค์กู่นะครับ ที่เป็นพระธาตุหรือ เจดีย์เล็กๆอยู่ตรงนั้นก็คือ เรียกว่าสะดือนะครับหรือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวัดปรางค์กู่ มีประวัติความเป็นมาก็คือ มีเรื่องเล่าว่า มีเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีซากปรักหักพังของหินศิลาแลงเป็นรูปลักษณ์เหมือนกับกู่ กู่ก็คือสถูปนั่นเอง นี่คือบริเวณศูนย์กลางวัดแล้วก็มีการสร้างเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเศียรของพรหมสีหน้านะครับ เราจะเข้าไปกราบขอพรกันที่ตรงนี้ เราจะมานมัสการพระธาตุปรางค์กู่แล้วก็กราบเจ้าเทพปู่อินแปลงที่มุมนี้นะครับ
แสงมัน นั่นดีเด้อ
เราทำบุญกันนะครับหยอดที่ตู้ แล้วก็จะเสี่ยงทายเซียมซีที่มุมนี้
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เชิญเสี่ยงเซียมซี
เซียมซีออกหมายเลข10ครับกูเก่านะ ซึ่งบริเวณโคนต้นโพจะมีปรากฏเป็นเศียรของพระพุทธรูปอยู่ นู้นครับลิบๆอยู่ข้างในนู้นครับ ถัดจากศาลาโดมออกมาทาง ทิศเหนือนะครับก็จะเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก เรียกว่าพระเจดีย์ศรีฆ้องชัย ถัดจากตรงนี้มาก็จะเป็น เศียรของพระพรหมนะครับ เป็นพรหมสีหน้า หันหน้าไปทางสี่ทิศเลยนะครับ ตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ทั้งสี่ทิศครับ ศาลาร่วมใจ สร้างไว้อยู่บริเวณฝั่งของสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ขอเชิญร่วมให้ทานอาหารปลา ปองละ10 บาทครับ ดูว่ามีปลาอะไรบ้างครับ อ๋อเป็นปลานิลครับปลานิล ปลานิลขนาดยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เยอะพอสมควรครับ เราจะให้อาหารปลากันที่มุมนี้ครับ หยอดลงไปในบาตรกันนะครับ20 บาท มีกระป๋องอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ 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 ที่ศาลาแห่งนี้ก็เป็นสถานที่เก็บวัตถุโบราณหรือเก่าแก่ที่เก็บได้ อยู่ในตู้นี้มีรูปหล่อของหลวงปู่ทวดหลวงปู่คูณด้านหลังตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ที่โคนต้นโพเล็กๆนะครับ ด้านหลังของปรางกู่ที่มีโดม มุงเอาไว้ ถัดมาครับนี่คือด้านหลัง เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ก็สวยงามทีเดียวครับ ด้านหลังไปเป็นศาลาการประเรียน บรรยากาศร่มรื่นดีมากครับคุณผู้ชมครับ ข้างๆตรงนี้ก็เป็นสระน้ำ มีสระน้ำล้อมรอบ ครับ ศาลาการประเรียนครับ บริเวณพื้น ก็คือ หินศิลาแลง ได้รับข้อมูลจากหลวงตาว่า เดิมทีเดียวก็กระจัดกระจายกันอยู่ก็นำมารวบรวมไว้ที่แห่งนี้นะครับ ปรางกู่ครับ มาที่วัดปรางกู่ก็มีห้องน้ำเราเข้าไปให้บริการครับ บริเวณทางด้านทิศเหนือของวัดปรางกู่เป็นกุฏิสงฆ์ ซึ่งตอนนี้มีพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมจำพรรษาอยู่ตรงนี้เพียงหนึ่งรูปนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกของบริเวณก็มีห้องน้ำไว้บริการ อีกหนึ่งที่ด้วยนะครับสะดวกสบายสำหรับ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่อำเภอฆ้องชัยอยากจะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดปรางกู่ก็ มาได้นะครับสะดวกสบายมากนะครับ บริเวณโคนต้นโพแห่งนี้ก็มีประติมากรรมแกะสลักหินทรายนูนสูงที่เป็นพระพุทธรูป ยืนอุ้มบาตรและก็ยืนอยู่ในลักษณะ ปางห้ามญาติ เป็นศาลารวมที่ตรงนี้นะครับ ผนังศาลาก็จะมีการเขียนภาพ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระเวสสันดรชาดก ตรงนี้คือสวนหย่อมพร้อมกับ ป้ายเชิญชวนนะครับ นมัสการพระธาตุปรางกู่ ได้รับข้อมูลจากหลวงตาผู้ดูแลวัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ ท่านบอกว่าเนื้อที่บริเวณของวัดนี้ก็คือ11ไร่นะครับ โดยมี สระน้ำเป็นรูปเกือกม้า เกือบล้อมรอบนะครับรูปเกือกม้า เชิญดูภาพมุมสูงครับ